สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ครบ 4 ปี การถึงแก่อสัญกรรมของท่านพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ อดีต ผู้บัญชาการทหารบกอดีตนายกรัฐมนตรีท่านที่ 16 อดีตประธานองคมนตรีในรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10 นะครับ ท่านถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 2562 หรือเมื่อ 4 ปีที่แล้วครับอายุ 99 ปี และก็เป็นที่อัศจรรย์ใจนะฮะวันที่ท่านได้ถึงแก่อสัญกรรมนั้น เวลาที่ท่านถึงแก่อสัญกรรมคือ 9:09 น.สิริอายุ 99 ปีครับ วันนี้ที่กรมดุริยางค์ทหารบกนะครับที่อาคารมูลนิธิ พลเอกเปรม ติณสูลานนท์นะครับได้ มีการ ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศ ถึงท่านนะครับด้วยความกตัญญูกตเวทีของ กรมดุริยางค์ทหารบกซึ่งเป็นที่ตั้งของมูลนิธิพลเอกเปรม ติณสูลานนท์นะครับ ท่านเจ้ากรมดุริยางค์ทหารบกซึ่งเป็นประธานในพิธีในวันนี้คือท่านพลตรีสันพร ณ สงขลา และยังมีอดีต เจ้ากรมดุริยางค์ทหารบกที่เดินทางมาร่วมในพิธีครั้งนี้ด้วยคือท่านพลโทกฤษดาสาริกา แล้วก็เย็นวันนี้นะครับ มีคอนเสิร์ตรักเพลงรักแผ่นดินที่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก หรือช่อง 5 นะครับสนามเป้า นะครับเป็นคอนเสิร์ต ที่ รำลึกถึงท่านพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ด้วยนะครับครั้งนี้จัดเป็นปีที่ 14 แล้วนะครับ ชื่อเพลงชื่อคอนเสิร์ตนั้นความรักความดีคีตาครั้งที่ 14 นะครับคอนเสิร์ตรักเพลงรักแผ่นดินมีศิลปินมากมายนะครับทั้ง นักร้องจากกรมดุริยางค์ทหารบกแล้วก็นักร้องที่มีชื่อเสียงนะฮะเช่น พี่รุ่งสุริยาคุณโจนัสแอนเดอร์สันคุณสลักจิตดวงจันทร์ เป็นต้นนะฮะ 19:00 น 1 ทุ่มคืนนี้ที่ ห้องเบญจนฤมิตรอาคารเบญจรังสฤษฎิ์ชั้น 4 ททบ 5 นะครับมีวงแชมเบอร์ออเคสตราของกองทัพบกร่วมกับศิลปินมากมายหลายท่านครับ รักเพลง รักแผ่นดิน รัฐบุรุษศิลปินสู่แดนเกษม ชีวิตงามนามท่านพลเอกเปรม 99 ปีเต็มเปี่ยมภักดี เกิดมาต้องตอบแทน บุญคุณแผ่นดินแม้นดั่งศักดิ์ศรี ความสุขของท่านคือการดนตรี และสุขยิ่งทวีเพื่อแผ่นดิน 26 พฤษภาท่านลาจาก มูลนิธิยังฝากดีไม่สิ้น คอนเสิร์ต รักเพลงรักแผ่นดินยังระบินก้องไกลไปยาวนาน วันนี้พิธีบำเพ็ญกุศล แม้4 ปีผ่านพ้นยังตระหง่าน กรมดุริยางค์ทหารบกยกตำนาน ประกอบพิธีการกตัญญู ขอกราบนมัสการ พระคุณท่านจากวัดพรหมวงศาราม ทั้ง10 รูปที่เคารพอย่างสูงซึ่งมี ท่านพระครูวรสุตาธรด็อกเตอร์ผู้ช่วยเจ้าวาดเมตตาเป็นประธาน เรียนท่านพลตรีสันพร ณ สงขลาเจ้ากรม ดุริยางค์ทหารบกในฐานะประธานมูลนิธิ พลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานในพิธีพร้อมด้วย ท่าน พลโทกฤษดาสาริกาอดีตประธานมูลนิธิพร้อมด้วยคณะผู้บังคับบัญชาและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้วันศุกร์ที่ 26 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 ครบ 4 ปีการถึงแก่อสัญกรรมของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ด้วยกตัญญูกตเวทิตาธรรมของ ข้าราชการ กรมดุริยางค์ทหารบกและมูลนิธิพลเอกเปรมติณสูลานนท์ที่ได้มาพรั่งพร้อมณ ห้องรักเพลงรักแผ่นดินอาคารมูลนิธิในวันนี้